ขนาดเล็กแต่สเปคใหญ่ตอบโจทย์ธุรกิจใช้งานง่ายคล่องตัวที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกับ MSI Cubi NUC Series จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ สำหรับ Mini PC นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับธุรกิจนะครับที่กำลังมองหาความคล่องตัวในการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับต้องบอกว่า Mini PC เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับด้วยความที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับประหยัดพื้นที่ในการใช้งานนะครับรวมถึงยังคล่องตัวในการใช้อีกด้วยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกธุรกิจเลยไม่ว่าจะเป็นการศึกษานะครับวิทยาศาสตร์นะครับการแพทย์หรือว่าโรงแรมนะครับหรือว่าร้านค้าต่างๆตัวนี้ใช้ได้ดีเลยทีเดียวครับอย่างที่บอกนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับมีความเล็กกระทัดรัดนะครับทำให้สามารถติดตั้งง่ายนะครับแค่เรายกไปวางเสียบปลั๊กก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับดีไซน์โดยรวมเนี่ยถือว่ามินิมอลนะครับผมก็ไม่รกหูรกตานะครับผมนี่ใช้งานเนี่ยได้สะอาดตาเลยนะครับผมตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นสีดำทั้งตัวเครื่องเลยนะครับจะมีแค่โลโก้ MSI ตรงนี้นะครับแล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้นะครับ Red Dot Winner 2024 นะครับได้รางวัลการันตีมาด้วยนะครับผมสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อครับเพื่อการใช้งานที่หลากหลายนะครับต้องบอกว่าเขาให้มาแน่นจริงๆนะครับดูจากตรงนี้นะครับ USB 3.2 Type A 2 พอร์ตนะครับ Thunderbolt 2 พอร์ตนะครับผม HDMI 2 พอร์ตสาย LAN 2 พอร์ตแล้วก็ DC in สำหรับชาร์จไฟนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถต่อจอเพิ่มได้อีก 4 จอเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าสามารถใช้งานได้ครบครันอย่างแน่นอนนะครับใครที่เอาไปดูหุ้นนะครับใช้งาน multitasking ต่างๆตัวนี้ทำได้ดีนะครับผมในส่วนของด้านหน้าก็ยังมีพอร์ตมาให้มาอีกนะฮะกับ USB 3.2 Type A อีก 2 พอร์ตนะครับรวมถึง Micro SD card ก็ให้มาด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่ลืมนะครับที่จะให้แจ็ค 3.5 มิลลิเมตรสำหรับต่อหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนมาให้ด้วยนะครับมีปุ่ม power ตรงนี้นะครับและปุ่ม power ตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเวลาที่เราเอาไปติดตั้งหลังจอนะครับหรือว่าที่แคบๆต่างๆจะเปิดลำบากหรือเปล่านะครับเขามีตัวสวิตช์ที่เป็น external switch เพิ่มมาให้ด้วยนะครับก็คือต่อสายออกมาเป็นสวิตช์กดให้หรือใครที่ใช้จอของ MSI นะครับในบางรุ่นก็สามารถเปิดนะครับผ่านตัวจอได้เลยก็คือกด power ตัวจอและตัวเครื่องตัวนี้ก็จะติดไปด้วยเลยนะครับผมก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับส่วนด้านล่างนะครับอย่างที่บอกว่าสามารถติดตั้ง VESA Mount ได้นะครับเขาจะมีแถมในกล่องด้วยนะครับสำหรับแผงติด VESA Mount นี่ด้านหลังตรงนี้นะครับผมหรือใครจะเอาไปแขวนที่ไหนก็สะดวกสบายครับผมในส่วนของการอัปเกรดนะครับก็สามารถทำได้สะดวกสบายครับแค่ไขน็อต4ตัวตรงนี้ก็สามารถอัปเกรดได้เลยโดยช่องด้านในนะครับก็จะมีให้อัปเกรดสำหรับตัวที่เป็น 2.5 นะครับผม SSD หรือว่า HDD นะครับผมแล้วก็ตัวแรมนะครับมี 2 สล็อตด้วยกันนะครับเป็น DDR5 นะครับผมมีสล็อต M.2 นะครับให้อัปเกรดเพิ่มได้อีก 2 สล็อตเช่นกันนะครับผมเจ้าตัวนี้ซึ่งวัสดุของเจ้าเครื่องนี้นะครับก็ถือว่ารักโลกเลยทีเดียวนะครับเขาใช้พลาสติก PCR หรือว่า Post Consumer รีไซเคิลนั่นเองนะครับก็คือเอาพลาสติกที่หลงเหลือจากการใช้งานของพวกเราเนี่ยลดการนำไปเผานะครับแล้วก็นำมาผลิตเครื่องนี้แทนนั่นเองนะครับก็ถือว่ารักโลกทั้งตัวเครื่องและตัวกล่องเนี่ยก็ผลิตจากเยื่อไม้นะครับซึ่งสามารถย่อยสลายได้ง่ายนั่นเองนะครับก็ถือว่าทั้งตอบโจทย์ธุรกิจแล้วก็รักโลกไปในตัวเลยนะครับสำหรับเจ้า MSI Cubi NUC Series เครื่องนี้นะครับผมสำหรับสเปคนะครับรุ่นที่เรานำมารีวิววันนี้นะครับจะใช้เป็น Intel Core Processor 52U นะครับผม RAM 16 GB SSD 512 GB นะครับผมซึ่งสามารถใช้งานทั่วไปได้อย่างลื่นไหลแน่นอนนะครับการทำงานในระดับธุรกิจทั่วไปเนี่ยใช้งานได้ลื่นๆนะครับผมรวมถึงยังมีนะครับซอฟต์แวร์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ MSI Center นะครับผมหรือว่าจะเป็น MSI Power Meter นะครับผมซึ่งทำให้เราสามารถนะครับดูการใช้พลังงานของเจ้าเครื่องนี้แบบเรียลไทม์นะครับแล้วก็สามารถปรับแต่งได้ภายในคลิกเดียวเลยนะครับรวมถึงนะครับผมยังมีตัว Calculator นะครับผมที่ช่วยวิเคราะห์การใช้งานนะครับรวมถึงต้นทุนการใช้พลังงานของเจ้าเครื่องนี้ได้แบบเรียลไทม์ด้วยนะครับคำนวณเลยว่าเราจะใช้พลังงานเท่านี้นะครับผมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงตัวนี้มีซอฟต์แวร์ที่ช่วยคำนวณได้หมดเลยนะครับผมรวมถึงนะครับยังมีตัวของ power saving setting นะครับที่ให้เราเซตนะครับพลังงานการใช้พลังงานต่างๆของเครื่องนี้ได้นะครับผ่านซอฟต์แวร์แบบง่ายได้นะครับรวมถึงยังมี MSI AI Engine มาให้ด้วยนะครับที่ช่วยเรื่องของการเล่นเกมการประชุมการดูสื่อ Entertainment รวมถึงการทำงานต่างๆของเราไว้ได้ด้วยนะครับเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าครบจบในเครื่องเดียวจริงๆนะครับและด้วยความที่มันเป็น Finish Good นะครับหรือว่าสินค้าที่มันประกอบมาแล้วนะครับทำให้เรื่องของการรับประกันนะครับดีมากๆเลยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยประกันครอบคลุมทุกอย่างในตัวเครื่องเลยนะครับทำให้เวลาที่เราเอานำไปใช้งานนะครับในธุรกิจต่างๆนะครับผู้ใช้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องของเทคนิคอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามีประกันของเราตัวนี้ในส่วนของการทดสอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมบอกได้เลยว่าธุรกิจไหนนะครับผมว่าหรือว่าหน่วยงานไหนนะครับที่ต้องการใช้งานนะครับคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับที่มีประสิทธิภาพใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับผมก็ MSI Cubi NUC Series เครื่องนี้นะครับตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนนะครับที่สำคัญการรับประกันนะครับมา 3 ปีเต็มแบบ On-site Pick Up and Return นะครับถ้าหากเครื่องมีปัญหานะครับมีช่างเข้าไปจัดการให้ทันทีนะครับผมรวมถึงยังมีสายตรงนะครับที่สามารถติดต่อปรึกษาการใช้งานนะครับกับผู้เชี่ยวชาญได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับ MSI เครื่องนี้มีให้เลือกหลากหลายสเปคเลยนะครับก็ไปช็อปกันได้นะครับที่ advice.co.th นะครับผมหรือว่าที่หน้าสาขาทั่วประเทศและสปป.ลาวได้เลยนะครับก่อนจากกันนะครับผมเจ้าเครื่องนี้นะครับแอดเอาส่วนลดมาฝากกันด้วยนะครับกับโค้ดแอดมินนะครับสามารถช็อปออนไลน์และได้ส่วนลดไปแบบจุกๆคุ้มๆกันเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยครับผมกับ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ